ตอนนี้นะครับยอดบันทึกนะครับของคลิปวิดีโอนะครับมีอยู่ที่6นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดบันทึกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ โอเคครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดบันทึกนะครับใน TikTok นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่โพสต์วิดีโอไปแล้วนะครับแล้วอยากจะให้มีคนนะครับมากดบันทึกเยอะๆนะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับของคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนแล้วนี่ครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะมั่วก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างกันด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google นะครับหรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปที่ TikTok ตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นี้ครับเอาวันนี้เราจะเพิ่มยอดบันทึกนั่นเองนะครับผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มบันทึกนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนั้นก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับ เราก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดบันทึกกันเลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปวิดีโอด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนี้ครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดบันทึกไปเท่าไหร่เนี่ยก็อาใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อก็เรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบจะรับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้กดมาที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้ครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของ คลิปวิดีโอนะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์ของคลิปวิดีโอมาไม่ถูกต้องนะครับยอดบันทึกก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอาจจะได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและ มียอดจำนวนเงินครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแต่ยังไม่รู้นะครับวิธีในการเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการจะเติมนะครับก็ขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาเราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับจะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็มาคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทาง TruePay นะครับในช่องทางนี้จะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับอาจจะมีตั้งแต่การสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับในการเติมเงินก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดบันทึกนะครับของคลิปวิดีโอนะครับมีอยู่ที่6นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดบันทึกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดบันทึกของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง142ยอดบันทึกกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีขึ้นเกินไปบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ อันนี้ก็แถมให้เราประมาณ30กว่ายอดบันทึกกันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ เอาพอยอดขึ้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้กดเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับ จะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ